ทรงนี้นะดูของแต่งเอาเองและรีบจองให้ทันแค่นั้นแหละ Civic เอฟ อี ครับ ตัวเอ้ยไม่ใช่ Civic FC ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ดูด้านหน้า เป็นไง อาร์ เอส มาแล้วนะ แปลงหน้า อาร์ เอส มามีลิ้นหน้ามาด้วยโลโก้ H แดงนะครับ แล้วโหลดลงมาดูดิ ล้อ บี บี เอส เดี๋ยวดูห้องเครื่องด้วยนะครับ แก้มส้มอีก โอ้โหบอกเลยทรงนี้นะ ไม่ได้แค่ด้านหน้านะ ด้านท้ายด้วยอย่างแจ่มครับ มาดูห้องเครื่อง เปิดห้องเครื่องมาเลยนี่ body เดิมๆนะครับรถเพิ่งมาถึงร้านยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาด แต่ไม่ต้องกลัวครับ เราคัดรถให้แล้วรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา รวมถึงรับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ผ่านศูนย์ Honda ให้อีก ดูตัวรถดิโอ้โหยาง Michelin Pilot Sport Five เฮ้ยยางปีไหนวะเนี่ยต้องเปลี่ยนไหมเนี่ยยางปียี่สิบสี่ด้วยหวานเจี๊ยบ มาดูภายในกันเลยครับ นี่เบาะหนังหุ้มใหม่ของไอมูกินะครับทุกคนเป็นไงโอ้ยแจ่มมาขออนุญาตนี่ครับเฮ้ยมีวัดรอบตรงนี้ด้วย เออเฮ้อแต่งมาให้เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสี่พัน โลนะครับ ทุกคนเป็นตัว อี แอล เนอะมี cruise control แล้ว มีหน้าจอ touch screen ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เบาะหนังเบาะไฟฟ้า อุ้ยนุ่มสบายนะครับ ในส่วนของโครงสร้างรถดูเลย นี่บอกเลยต้องรีบจองนะ ถ้าเห็นรถคันนี้แล้วมันถูกใจอ่ะ จองล็อกรถ เก้าสิบเก้า ครับทุกคนดูด้านหลังด้านท้าย ไฟ อือหล่อปะล่ะ ได้ท่ออีกท่อ เอส ซี นะครับทุกคนดูเบาะหลังก่อนดูเบาะหลังก่อนนี่เบาะหลังสภาพใหม่กิฟมีพรมทีดีมาให้ด้วยนะครับ ทุกคนโครงสร้าง ดึงดูเม็ดอาร์คได้เลยชัดเจนแบบนี้เอาไป ค่าตัวเท่าไหร่ หกแสนกว่าๆครับฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะทุกคน เปิดท้ายมา ถาดรองมีอุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบ เดี๋ยวรอทำความสะอาดก่อนนะ ผมบอกเลย ใส่กิ้งแล้วรายละเอียดการเก็บงานของทางร้านผมอะทำรถมือสองให้กลายเป็นมือหนึ่งลูกค้ามั่นใจได้ครับ ได้รถที่ดีไปใช้งานแน่นอน มาดูฝั่งนี้ โครงสร้างดูให้จบเนี่ยเห็นไหมเม็ดโอเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะครับ สวยสวยสวยจริงหล่อเลยอะออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วอะคือหล่อแล้วอะเนี่ยโครงสร้าง โอ้โหเอาเป็นว่าถ้าเห็นคลิปนี้ถ้าเห็นคันนี้แล้วมันถูกใจอย่าลังเลครับ จองไว้ก่อนจองแค่ เก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวทำเรื่องให้ถึงหน้าบ้านเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับจิ้มรูปหน้าโปรไฟล์โทรหาไอซ์รีบทักหาไอซ์ได้เลย และถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยอย่างที่บอกมือสองใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเราครับ สวยว่ะ สวยจริง สวย